ครั้งหนึ่งได้ไปเที่ยวดินแดนโยม เป็นบุญสร้างสม เห็นยมมาลาดงามตา งามธรรมศาสตร์ประวัติศาสตร์มีสื่อลือมา เข้าข่าวสาวงามลือสาแดนอาณาหาใสเปียปาน น้ำยมผ่านกลางทุ่งนากว้างสุดหูสุดตาน้ำเทินสองพลังไฟฟ้า หับใสอาณาทั่วปัตตภี สงกรานต์บ้านให้ผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวกันทุกปี งามเด ทำทรพีหัวควายสิ้นชีวิตถึกลูกสนตาย พาหามลงแม่อยากกินปิงอยากกินให้มา ลูกไผ่นั้นสั่งแม่ยาเท่าแก่ศาลาตาบอดบ่เห็น ขึ้นสมภากระต่ายทิวทัศน์ยามหลายอยากให้มาเห็น
สบายดี ผมผู้ไทยดำนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ไปกับน้องทรายครับ
ไปมา
เจียงคำนากายนะครับ กะมื้อนี้จะพาไปใส่เนาะ ไปบ้านเกิดบ่
ไปบ้านเกิดบ่เตียงคำ
ไปบ้านเกิดอันนี้เราฟังเพลงม้วนๆครับเพลงยมราชม้วนๆกันเด้อ กะเส้นทางการเดินทางมื้อนี้เราจะไปบ้านสร้างเนาะ เป็นเบอร์
แม่น
บ้านสร้างบ้านสร้าง บ้านสร้างนี่เป็นบ้านเกิดของเตียงคำ เป็นบ้านของชนเผ่าโย้ยเห็นปะ ชนเผ่าโย้ยโย้ยหยอโย้ยฮะโย้ย
โย้ย
ยุคยุคยุคประเทศไทยก็จะมีในเอ่ออำเภออากาศอำนวยนะครับเอิ้นว่าชนเผ่าโย้ยแต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เอ่อจุดกำเนิดของชนเผ่าโย้ยนะครับที่อยู่ในสปปลาวแขวงคำม่วนนะฮะอยู่เมืองอย่างก็หลังข้างบ่
เมืองยมราช
เอาบ่ให้หลังข้างบ่
บ่ยังเป็นยมราชอยู่
อ๋อยังเป็นยมราชอยู่
<coughs> นั่นแหละ
โอเคโอเค
คือ ที่จริงพี่น้อง ทางอากาศอำนวยก็ เพิ่นก็ไปหามาแว่กับบ้านสร้างตลอด
อ๋อทางอากาศ
เวลา เวลาที่เพิ่นจัดงานอ่าชนเผ่าโยอยู่พุ่นเพิ่นก็จะมาเชิญเอาทาง
อืมทางนี้เลยบ้านสร้างเลย
อ่าประชาชนทางนี้บ้านสร้างไป
โอเค
พบกุหลาบกลิ่นหอมของเมืองปากเซ อ้ายเฝ้าหลงทุ่มเท ฮักจนหมดใจ น้องมอบใจภาษาบ่ให้เปลี่ยนสี ขอ วอนฟ้า หยาดฝน ชีวี สมเป็นกุลสตรีที่งามวิไล
ฮอดแล้วครับบ้านสร้างครับบ้านของชนเผ่าโย้ยนะครับมีต้นมะพร้าวอย่างหลายเลยเนาะอ่าต้นมะพร้าวหลายเลยนะครับทางหลังนี้
บ้านเดิม
background โอ้โหภูเขาสูง
ทางหน้ากับภูเขาหินปูน
สูงสูงขนาดเลยฮะ ก่อนฮอดหลังคังสามสิบลักนะครับก่อนถึงหลังคังนะฮะ เดี๋ยวใส่
นั่นนี่แหละ
เอาฮอดแล้วบ่เพื่อนหลังนี้บ่
เพื่อน
โอ้นี่เข้าซอยนี่
เพื่อนเพื่อนที่
โอเค
เพื่อนฝั่งสายแห่
อืม เอาครับเข้าไปครับชนเผ่าโย้ยครับฮอดแล้วครับหมู่บ้านชนเผ่าโย้ยบ้านสร้างครับ เฮิรนเตียงข้ามหลังไหน
หลังนี้แหละ
อ๋อนี่บ่โอ้เกิดอยู่นี่
อืมดั้งเดิมเลยเลยเนี่ย
โอ้นี่เตียงข้ามมันเกิดอยู่นี่เลยครับนี่โอ้เห็นละเห็นละโอ้นี่เฮิรนเพิ่นเนาะ
นี่แหละเฮือนเก่าแก่
เฮิรนเก่าแก่อีหลีเลยพุ่นน่ะ
เก่าแก่โบราณ
โอ้ไปลงเข้าวันนี้ฮอดฮะฮอดเฮิรนเตียงข้ามหน้ากายแล้วนะฮะ ไป โอ้ เอาจะได้เบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศบ้านสร้างนะฮะซึ่งเป็นบ้านของชนเผ่าโย้ย โอ้นี่เฮือนเตียงค่ำเพิ่นเกิดอยู่นี้เนาะ บ้านสร้าง ยังมุ่งฝาฝาไม้ไผ่ฝากระแตะอยู่ฮะ มุ่งฝากระแตะอยู่ ปัจจุบันผู้ใดอยู่ พี่น้องเนี่ยวะ
น้องแม่
น้องแม่บ่
น้องแม่น้าสาว
อ๋อน้องน้องแม่อยู่ อืม แล้วมีไผอยู่บ่เนี่ย
เปิดไปหน้าป่ะ
อันนั้นอีหยังอ่ะ ส้มบ่
ห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำนี่คือใหญ่แท้
ห้องน้ำกับบ่เตียงกับซื้อมาให้เพื่อน
ว่า
อ่าซื้อมาให้เพื่อนแท้
ห้องน้ำฝาไม้กระแตะ เตียงข้ามเกิดอยู่นี่บ้านสร้าง
เพื่อนแต่น้อยๆอยู่นี่แหละ
โอ้ บ่
อยู่นี่เลย
โอ้อยู่นี่เนาะเกิดอยู่นี่เลยแม่กะอยู่นี่
แม่เออแม่นี้พอบ้านเหนือพุ่น
อืม อ๋อพออีกบ้านหนึ่งแม่แม่อันนี้เฮือนแม่อยู่
แม่นเป็นบ้านเป็นบ้านเดียวกัน
เฮือนแม่อยู่ อ๋อ
เดี๋ยวบ่แต่ข้ามสิพาเลาะเบิ้งทั้ง
ไปไปซะ
เป็นโซนที่ยังดั้งเดิมแบบยังคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
ไปไปเลาะเบิ่งปะ อืม อืม
มาเท่าไหร่ยังคือเก่าเลย
ยังคงความคลาสสิกคือเก่าอยู่นะครับ
ไปกับเจ้ากันสิ
ชนเผ่าโย้ยนะฮะก็เป็นหมู่บ้านชนเผ่าโย้ยนะครับ โย้ยนี้ ชนเผ่านี้นะครับ อยู่ไทยก็มีครับอยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะฮะผมเคยไปงานเขาจะจัดงานอย่างใหญ่เลยนะครับชนเผ่าโย้ยแล้วก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลไปเปิดพิธีนำนะครับชนเผ่าโย้ยก็เกิดถือกำเนิดขึ้น จากหมู่บ้านแห่งนี้คือกันและก็ได้มีการเชิญชาวบ้านไปร่วมงาน บุญบุญชนเผ่าโย้ยอยู่ที่อากาศอำนวยนะฮะ ไปยางเบิ่งจังน้อยขวามือเป็นเล้าเข้า
เดี๋ยวสิเถอะ
เป็นเล้าเข้า อันนี้ก็เป็นพี่น้องเจ้าคือกันบ่เฮิรนกัน
แม่น เรียกว่าพี่น้อง
โอ้อันนี้เดี๋ยวอีกอย่างนี่
อืม
เฮิรนนก เฮิรนนกเฮิรนนก ไป เบิ่งบรรยากาศบ้านสร้างกันครับโอ้โหแต่ว่ามักหลายเลยครับทางหลังนี่ภูเขาแบบว่ามีต้นไม้โอ้โหอย่างใหญ่เลยฮะต้นไม้ อุดมสมบูรณ์มากเลยภูเขาเมดลุมีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้นี่เต็ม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 เลยเนาะแต่ถ้าฟังพุ่นเป็นเป็นอย่างเป็น
อ่า เป็นน้ำ
ฮะ
เวียดนามแหละ
อ๋อข้ามไปนี่กับเวียดนาม
เออข้ามไปพุ่นเลยมันชายแดนมันจะติดกับเวียดนามเลย
อ๋อข้ามไปพุ้นกับออกเวียดนามนะฮะโอ้โหเฮือนหลังนี้ครับสุดยอดเลยเฮือนผู้ใดนี่ พี่น้องบ่
ก็คนในบ้านเดียวกันนี่แหละ
รู้จักกัน อ๋อ
แต่ก่อนไปห้ามน้ำอยู่พุ่นแหละ
บ่
อ่ากกมักตองใหญ่ๆฮะยังชื่อได้อยู่
อ๋ออ๋อ
ภาษาไทยว่าจังไดมักตอง
มาตองกับมา กระท้อนอ่ะ
กระท้อน
กระท้อน
อ่า
ต้นกระท้อนใช่ไหม
กระท้อน
กระท้อนนะกับมะตองกันละ ภาษาพูไทยกับมะตองกันครับนี่เป็นป่าไม้กระแตะนะฮะ
คือมันยังดั้งเดิมเลย
เห็นบ่ ดั้งเดิมเลยเนาะอันนี้เป็นหมู่บ้านแรกๆสร้างแต่โดนแล้วนะฮะก็ถือว่าเย็นครับเย็น
แต่ก่อนหมดบ้านนี่เพิ่นจะบ่ฝัง
เย็นหน้าหนาวนี่ก็หนาวจับใจเลย
เพิ่นจะบ่ฝังดินได้แต่ก่อนเพิ่นจะเอาหินมาห้องไปสิแหละ
ฮะ อ๋อ
เอาหินเอาหินมาห้องไปสิ
เพื่อนนี่เอาไว้ย้ายกันปะ
แม่น
เอาไว้ย้ายสะดวกสบายอันนี้เล้าเข้าครับ
ย้ายเขาเจ้าย้าย แต่เดี๋ยวนี้ไผก็ใช้เสาดินหมดแล้ว
อ๋อเพราะว่าบ่ย้ายละ
บ่ย้ายแล้ว
บ่ย้ายละ นี่แหละครับหมู่บ้านของชนเผ่าโย้ยที่อยู่ในสปปลาวนะครับแขวงคำม้วนนะฮะ ก่อนออกไปหลังข้างมุ่งหน้าสู่เวียดนามข้ามเขาลูกนี้ก็เป็นประเทศเวียดนามแล้วนะฮะ
เมื่อ เมื่อก่อนนี่เขาเจ้าจะบ่มักอยู่แคมทาง
ฮะ อืม
ชาวบ้านนี่ คือบ่มักเลยแหละอยู่แคมทางอะเขาเจ้าจะมักอยู่แบบ
บ่มักเลยเนาะ
ไกลกับป่ากับภูเขาเพื่อมันหากินสะดวก
อ่า หากินสะดวกป่าไม้
อืมป่าไม้
หากินหากินอยู่ในป่า
สายห้วยจังซี้แม่น
ตลาดสดก็อยู่ในป่าฮะใครอยากกินกินหั่นกินนี่นะครับขึ้นป่าได้กินแน่นอนเลย
นี่แหละ ยังชื่อโอ้ฮักละต้นหนึ่ง
โอ้งูน้อยตัวนี้ งูน้อยเขาก็อ้อตัวนี้
เออ
งูกี
แต่ก่อนมีต้นใหญ่
โอ้ก้อนหินครับทางพุ้นก้อนหิน โอ้ก้อนหิน ยังใหญ่เลยอันนี้ไปใช้นี่
ต้นใหญ่ๆต้น
ต้นมะตองเหรอนี่นะ
แม่นต้นเก่าแก่ดั้งเดิมเบิดนี่
อ๋อต้นมะตองอันนั้นเป็นสายน้ำเหรอน่ะ
นะ แม่นห้วยห้วย
เป็นห้วย
ห้วยที่ชาวบ้านเพิ่นมามากินมาใช้ตั้งแต่ดั้งเดิมมันอยู่นี่แหละมาหาบเอาน้ำห้วยนี่คือต้นต้นเก่าแก่หรือต้นนี้นี่
อ๋อ อืม
มันหักแล้ว
กะเฮาเบิ่งต้นมะพร้าวก็ฮู้แล้วนะโอ้บ้านนี้บ้านเก่าแก่เด้อต้นมะพร้าวนี่ บ้านเก่าแก่เลยตอนนี้ต้นงิ้วมีเบิดเลย
แม่นแต่ก่อนเพราะว่าที่เขาเจ้านิยมปลูกต้นงิ้วเพราะว่าเขาเจ้าอันยัดเสื้อยัดหมอนใส่เองแต่ก่อน
เออ แมนแมน เดี๋ยวนี้ก็ซื้อเอาละ
ซื้อเอาหมดแล้ว
เป็น
<laughs> เป็นฝ้ายเออเป็น
เป็นเป็นเป็นพลาสติก
ผ้า
ฝอยๆเออสะดวกสบายไม่ต้องใช้ไฟไฟมันใส่แบบด่วนๆมันเดือดอัพเนาะ ไปทางไหนอันนั้นก้อนหินเลยบ่เนี่ย
ก้อนหิน
คือเต่าเนาะ
ก้อนหินจากธรรมชาติเลยไหน
อืม โอ้ สุดยอดเลยครับบรรยากาศดีมากครับ ชาวไร่ชาวนาชาวบ้านน่าจะไปไร่ไปนานะ
นี่เพิ่นย้ายออกไปแน่แล้วแต่ก่อนเต็มเบิดแล้วเนี่ย
อืม พ่อ อ๋อ
เพิ่นย้ายไปอยู่แคมป์ทางแล้ว
ตะกี้มักอยู่ตามใกล้ๆภูอะ
นี่
นี่ครับมีหินบ้ากใหญ่หนึ่ง หินในนี้เห็นได้น้อยบ่
แม่
มาเล่นประจำ
อะไรแม่น
อืม
ก็คิดฮอดอยู่ แล้วก็มามาเอาน้ำเนาะมาเอาน้ำอยู่สายห้วยฮะแล้วก็มาแวะกินมะตองอยู่นี่
โอ้ อ่า อ่า
อดีตพี่น้องเอ้ย
อดีตให้หวนคิดถึงต้นมะพร้าวอ่ะ ต้นมีมองไหนมีต้นมะพร้าวบ้านหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านเก่าแก่เลยแหละเป็นหมู่บ้านโบราณ
บินโดรนมันนี่
นะ
บินโดรนบ่
โดรนโดรนเขาบินก็ได้
โดรนโดรน
อ่าแล้วใครบินก็ได้คาร์เมอร์ก็ได้
บ่อันนี้นี่นะเป็นโดรน <laughs> วิธี
ฮะโอ้โดรน อีเด มุมสามร้อยหกสิบองศา ยืนอยู่ก้อนหิน ไป แตงไหนต่อไปดิ
โซนโซนนั้นก็จะเป็นโซนเก่าแก่แฮะ
โอ้ไปไปเบิ่งครับโซนหมู่บ้านเก่าแก่นะครับของชนเผ่าโย้ยนะครับ ไป อันนี้เล้ายัง
หอบแบ้
เพาะแบะ
หอบแบ้
เพาะแบะสมพ่อแล้วเห็นขี้แบะเต็มเลย
ก่อนเพื่อนพี่น้องปุ๊กอยู่ที่เต็มเมื่อทัน
อืม
ปัจจุบันเขาเจ้าก็ย้ายออกไป ข้างนอก สายน้ำลิน
น้ำลิ้นบ่ ก็ได้บรรยากาศ เอ่อวิถีชีวิตชนบทนะครับ วิถีชีวิตชนบทมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะ
เปลี่ยนแปลงไป
เปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะจากที่กี้ก็บ่ บ่ได้เฮือนบ่ได้หลายปานนี้มันก็เพิ่มปริมาณเฮือนขึ้น
เพิ่นในแต่ก่อนบ่มีเสาไม้ไอ้เสาดิน
เสาดินบ่มีเนาะมีแต่เสา
มีแต่เสาไม้แล้วเขาเจ้าก็เอาหินมา
เอาหินห้องไว้เพื่อ
ห้องไว้
ทำการย้าย
ย้าย
ยอดนี่ฮะรถไถไหม้ไหม้เอี่ยมๆเลย
โอ้ย้ายเฮือนแบบโบราณเลย
นี่เฮาโผล่อีกมุมนึงนะฮะ กะชาวบ้านส่วนมากเขาไปเอ็ดไฮเอ็ดนาเนาะเขาไปหน้าเนาะ
เกี่ยวเก็บเกี่ยว
อ๋อเขาอ๋อเขาไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเข้า เดี๋ยวสิพา แขกย่างลงเถียงนาแม่สาว
โอ้โห หืม ไป โอ้ยยังนี่คือมายืนเศร้าอยู่นี่นะฮะ ไปใส่
อันนี้
บ้านสร้าง <laughs> อันนี้กำลังสร้างเลยเฮือน เฮือนดินเฮือนปูนเลย นะฮะ สบายดี คุณยายคุณยายเฝ้าเฮือนผู้เดียวอยู่เทิง รู้จักเราอยู่บ่
เขาเจ้าเฮาเฮาสิบ่อยากจื้อแล้วเฮาออกไปสามสิบกว่าปีละ
บอกจื้อเนาะ อ๋อโอ้ สมัยนั้นเรายังคือยังสิเป็นสาวอยู่ <laughs> นี่ฮะอันนี้ก็เฮือนคนฮะ เดี๋ยวเฮาย่างคอยเบิ่งจังหน่อยฮะ เป็นเฮือน ปูด้วยไม้เอ่อแอมด้วยไม้ไผ่นะฮะน่าจะมีคนอยู่เนาะเก่าแก่ให้กันนะ ไป โอ้มีรถไฟฟ้าจอดอยู่
สบายดี
สบายดี
มาเลยลุง
<laughs>
เยี่ยมเผย เออเขาว่าจะมาเยี่ยมเพื่อนเหรอบ่นี่ นี่บอก
สบายดีสบายดี
มาปีนั้นก็เพิ่นก็ค้านขึ้นค้านลงขนาดนั้นเมื่อแล้วนี่นะอันนี้ลุง
อ๋อลุงบ่ลุงแท้
ลุง
สบายดีคุณสบายดีสบายโอ้อายโพเห็นโอ้
อายพ่อ
อายโพเอินยังแข็งแห้งอยู่
ยง
นี่ก็เป็นชนเผ่าโย้ยนะครับ
ขึ้นไปยามไอ้น้องก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าไอ้น้องเพิ่น
คือกัน ไปไป
บ่สำบายนะ
อ๋อ เอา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 ขึ้นขึ้นไปก่อนเฮาเบิ้งบรรยากาศก็จังหน่อยเดี๋ยวเฮาตามไป
อ่าเดี๋ยวเลาะแถวนี้แหละ
โอเคโอเค โอเค นี่แหละครับคือหมู่บ้านของชนเผ่าโย้ยนะครับที่อยู่ในสปป.ลาว กะ วิถีชีวิตนะครับกับมีการเปลี่ยนแปลงกันไปแน่เตียงข้ามเว้านะครับแต่ผมเบิ้งแล้วเฮือนนี้บางหลังก็ยังเป็นเอ่อไม้ไผ่แอมอยู่นะครับ กะเลี้ยงโง่ครับนี่เลี้ยงโง่ จังซี่ล่ะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับถนนหมายเลขสิบสองนะฮะทางที่จะมุ่งไปเอ่อเวียดนามนะฮะ บรรยากาศดีมากเพราะว่าภูเขานี่นะครับสามร้อยหกสิบองศาโอ้ทางพูนฝนคือสิมาเนาะ นะแล้วก็ข้างพีเป็นภูเขากันครับ ภูเขาอยู่นี่แบบว่าบอกไว้ก่อนว่าต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ภูเขาสูงมาก เลี้ยงงัวฮะ ไปเฮา อยู่ไกลๆกับงัวได้ยังน้อย มาเบิ่งอีกเฮือนหลังนึงครับ เฮือนหลังนี้ก็ แอมไม้ไผ่น่าจะมีคนอยู่ครับเพราะว่าเออชาวบ้านน่าจะไปเกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าว เอ็ดไฮเอ็ดหน้าเกี่ยวข้าวกัน ยางสำรวจเบื้องก่อนจักหน่อยนะฮะ หมู่บ้านของชนเผ่าโย้ย ใต้ตารางนะครับก็น่าจะเป็นคอกงัวนะฮะเลี้ยงงัวเอาไว้ทางใต้ ทางเทิงก็เป็นเพื่อนอยู่นะครับ เป็นเฮือนอยู่ ต้นมะพร้าวนี่สังเกตเลยครับต้นสูงสูงนะเลยนะ สูงดีเลย ก็ถือว่าหมู่บ้านเก่าแก่นะครับ เก่าแก่มากๆเลยนะคุณก็มีเฮือนคนนะฮะ นี่ฮะเฮือนคนคือกันครับ โอ้ย ดีมากเลยฮะ อ่าธรรมชาตินะครับ ความเป็นชนบทนะฮะอยู่นี้ ยังคงความสมบูรณ์อยู่นะฮะ ถึงจะอยู่ใกล้ถนนหมายเลขสิบสองก็ตามนะครับเฮาก็ยังปรากฏเห็นหมู่บ้านที่เอ่อ เก่าๆโบราณโบราณอยู่นะครับให้เราเห็นอยู่กะชาวบ้านกะส่วนมากกะเอ็ดไร่เอ็ดนาเอ็ดเกษตรนะครับ เฮือนหลังนี้ คักเลยอ่ะ คล้ายๆใน คล้ายๆในอันภาพวาดในเอ่อ ภาพวาด ชนบทนะครับ ที่เฮา จำลองถ้าเห็นในเมืองไทยส่วนมากจะจำลองกันแล้วนะฮะจำลองเป็นวิธีชนบทแต่อยู่นี่บอกบ่ได้จำลองครับใช้ใช้จริงเลยฮะใช้ชีวิตจริงทางใต้นี่เป็นพื้นยกสูงเก็บงัวเก็บควายเก็บงัวเก็บฟืนเขาก็ยังใช้ฟืนอยู่นะฮะ ยังคลาสสิกอยู่ เอานี่แหละครับหมู่บ้านชนเผ่าโย้ยนะ นี่ก็เป็นถนนหมายเลขสิบสองนะฮะ ซึ่งหมู่บ้านสร้างแห่งนี้ก็อยู่ติดกับถนนหมายเลขสิบสองเลย ชนเผ่าโย้ยนะฮะชนเผ่าโย้ยก็ ถือได้ว่าเป็นชนเผ่าที่เก่าแก่อยู่นะครับเดี๋ยวเฮาย่างให้เบิ่งอันนี้จักหน่อย มันคือมักกะบก มักกะบกนี่มักกะบก โอ้มักกะบกครับ มักกะบก คล้ายๆกับ ถั่ว นะมันมันเอิ้นว่ามักกะบกมักกะบกต้นกะบก ถนนหมายเลขสิบสองนะฮะ มุ่งหน้าไปนี้ไปเวียดนามครับ ถ้ากลับไปทั้งที่ก็ไปที่เฮามาเมื่อกี้แหละนะฮะท่าแขกนะครับท่าแขก อย่างเบิ่งบรรยากาศนะครับ บ้านสร้างนะฮะ เป็นบ้านที่ถือได้ว่ายัง มีชนเผ่าโย้ยอาศัยอยู่นะครับและก็เป็นบ้านโบราณโบราณนะฮะ ก่อนที่จะย้ายบางส่วนก็ย้ายไปพูนครับฝั่งไทยนะฮะจะเห็นได้เลยว่าอยู่ที่อากาศอำนวยนะครับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครก็ยังมีชนเผ่าโย้ยอาศัยอยู่นะครับแล้วก็ยังมีบุญมีงานจัดงานกันอยู่นะฮะ ฮัลโหล สบายดี ปะ ก็จะปรากฏเห็นนะครับเฮือน แอมไม้ไผ่นะฮะแอมไม้ไผ่หน้าหนาวนี่ก็หนาวจับใจเลยนะนี่นะฮะ ต้องหาถุงพลาสติกไปปิดไปกั้นเอาไว้นะครับ เอาเฮากับยางบนมอดเฮือนของเตียงคำนากายนะครับเฮือนของเบาเตียงคำเพิ่นก็อยู่นี่แหละ นี่แหละ อย่าได้ โรงเรียน ซ้ายมือเป็นวัดครับ วัดนี้คือคนไทยได้มา รวม
มีมีส่วนรวม
มีส่วนร่วมในการสร้างนะฮะในการก่อสร้างอยู่เดี๋ยวไหนเฮาเข้าไปเบื้องดีกว่านะครับ หมู่บ้านสร้างนะฮะสร้างปงบอนเนาะสร้างปงบอนชนเผ่าโย้ย
ได้
เป็นอีกวัดหนึ่งฮะ
ที่มาเบิ่งบ่อนบ่อนที่อันคนไทยมา
อ่ะ โรงเรียนประถมอันนี้ปัจจุบันนักเรียนก็ยังเรียนอยู่เป็นบ่นี่
เรียน
เอาบ่
อยู่
โอ้ยังเรียนอยู่มีธงชาติอยู่นี่
อ่ามัธยม มัธยมก็อยู่ฝากนะฮะ
สมัยตัวเฮียนก็ยังเป็นอาคารจังซี่อยู่
ว่าแต่ก่อนยกพื้น
อ๋อยกยกพื้นสูง
ยกพื้นขึ้นมีสามห้อง
อันนี้เขาเขาเอ็ดใหม่
เขาเอ็ดใหม่แล้ว
เอ็ดใหม่
ยกพื้นขึ้นมีสามห้องแต่ก่อนมีปหนึ่งปสาม
อ่า อืม
ตอนสมัยน้องเฮียนนะ
อืม เอาละครับเดี๋ยวพาเบิ้งอีกจักมองหนึ่งครับเป็นวัดนะฮะเป็นวัด อันนี้เป็นอย่างชิม
สิมอ่า
ชิมฮะซ้ายขวามือคือเอ็ดจะหมดแล้วหรือว่ากำลังเอ็ด
กำลังเอ็ด
อ๋อกำลังเอ็ด
แล้วก็มีอัน
ญาติโยมคนไทย
หลวงพ่อ
บ่
หลวงพ่ออยู่อากาศอำนวยบ่
อ๋อหลวงพ่ออยู่อากาศอำนวย
เพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าภาพเฮ็ดเอ่อ
เอ็ดชิม
เฮ็ดพระ
เอ็ดอุโบสถ
พระนะ เพิ่นว่าอย่างพระประธาน
อ๋อ
พระประธาน
คือคือจังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วยังบ่มีทุน
อ๋อขาดทุนอยู่เอา
ขาด
ว่ายว่ายว่าย แปะ
จริงเด้
โอ้แบะน้อยฮะแบะน้อย แพะน้อยเพิ่น บ่ได้แม่นพร้อมได้ <laughs> มาเอิ้นเอ้แม่แม่อยู่นะ
อยู่อยู่นี่แหละคัน
ฮะ
คันเพิ่นบ่อนุรักษ์นี่เบิดแล้วนี่ต้นไม้ดู่นี่
ต้นดูเนาะนี่เนาะ
ต้นดู่เบิดนี่
โอ้ต้นดูหมดครับ
จุดเดียวนี่แหละ
ภูเขาเอาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่ง อุโบสถนะฮะ ที่เอ่อพระจากทางอากาศอำนวยนะครับเพิ่นได้มาสร้าง รวมสร้างนะครับรวมสร้างปัจจุบันกันยังบ่แล้วเด้อ ผู้ใดมีจิตศรัทธานะครับ ชนเผ่าโย้ยนะฮะมีจิตศรัทธาที่จะมาก่อสร้าง ให้แล้วนะครับชิมแห่งนี้อุโบสถแห่งนี้ให้แล้วก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ติดต่อเตียงข้ามหน้ากายได้เลยครับ โอ้ หมดแล้วเนาะ หมดแล้ว ยังทาเงินอีกหลาย
หลายอยู่
หลายเติบเลยอะไรเนี่ย
เปลืองเนาะเฮ็ดอัน
เออ
อุโบสถนี่เนาะ
อุโบสถ ถ้ามันบบานปลายกัน
ใช้งบหลาย
ทางพุทธก็เป็นวัด วัดวัดอย่างวัดวัดบ้านสร้าง สร้างปุ่งบอน
สายแห่บ่เตียงอยู่กุ๊กโคตรงนั้นแหละเพิ่นเอามาแขวนยัน
เอาไปทิมไว้
เออเพิ่นบ่ฝังไว้
เดี๋ยวนี้
เอาใส่
วันนี้มันก็เฮไปแล้วเนาะ
เอาใส่ข้องเอาใส่อะไรนะแล้วเอาไปห้อยไว้
เออเดี๋ยวนี้ก็เฮเฮ เฮไปแล้วเอามันหามันหาแม่มันตัวน่ะ
แม่มันไป
แม่ไปซ้าย
แม่มันไปแล้ว
อ่ะบ่ได้หูจักนำเด้อ
บ่แม่นเขาเอาไปกินแล้วบ่
บ่ได้มีเงินบ่ได้มีนมให้กินได้
แม่เขาเอาไปกินแล้วบ่
แบะแบะ เงินนี่น้อยเป็นตะแพงเงี้ย เอานี่แหละครับบ้าน บ้านสร้าง บ้านสร้างปุงบอดนะฮะอันนี้ก็เป็นวัดที่ชาวบ้านมา มียาคู่อยู่ปะ มียาคู่อยู่เนาะ โอเคครับโอ้โหภูเขาแบบสุดยอดเลยนะฮะ อ๋อนี่แหละครับหมู่บ้านของชนเผ่าโย้ยที่อยู่ในสปปลาวนะครับบ้านสร้างนะปุงบอนอยู่ในแขวงคำม่วนนะฮะก่อนออกไป หลังข้างเวียดนามนะครับบอกไว้ก่อนว่าภูเขานี่แบบสุดยอดเลยนะผมให้เบิ่งฮะภูเขา สวยงาม โอ้โหสุดยอดเลยต้นไม้ย่างหนาเลยอะต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นมากเลย